หนึ่งคนที่จะช่วยให้คุณถึงเป้าขาย ช่วยให้คุณขายดีได้ครับหนึ่งคนนี้ไม่ใช่ลูกค้ารายใหญ่ของคุณครับหนึ่งคนนี้คืออาจารย์ของคุณครับ การที่คุณจะขายด้วยตัวคนเดียวเนี่ยต่อให้คุณเก่งแค่ไหนเนี่ยคุณจะไปได้ช้าครับ เปรียบเสมือนกับคุณเรียนรู้อะไรด้วยตัวเองเนี่ยคุณอาจจะใช้เวลานาน 6 เดือนหรือ 1 ปี ในการที่จะเรียนรู้ให้เชี่ยวชาญครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีอาจารย์ มี mentor มีพี่เลี้ยงในการแนะนำคุณแล้วเนี่ยคุณจะเรียนรู้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้ไวขึ้นครับ เรื่องการขายก็เหมือนกันครับ ถ้าเกิดวันนี้คุณหาอาจารย์ หาโค้ชหาพี่เลี้ยงได้เนี่ยหนึ่งคนนี้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จถึงเป้าขายได้ไวขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ ซึ่งผมจะบอก 3 หลักปฏิบัตินะครับในการที่จะหาอาจารย์แล้วก็เลือกอาจารย์ที่จะมาช่วยคุณตรงนี้ครับ ข้อแรกครับคุณจะต้องเลือกให้ดีๆครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยนะครับมีจริตมีความชอบ แล้วก็มีลักษณะนิสัยที่ไม่เหมือนกันครับ บางคนเป็นผู้หญิงเนี่ยอาจจะชอบทำงานชอบเป็นลูกศิษย์กับอาจารย์ที่เป็นผู้หญิงเหมือนกัน บางคนเป็นผู้ชายก็อาจจะชอบทำงาน ชอบฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับคนที่เป็นผู้ชายครับคำแนะนำของผมก็คือให้คุณไปเริ่มต้นเรียนรู้กับอาจารย์ก่อน เริ่มต้นด้วยวิธีง่ายๆ ถ้าเกิดสมมุติเขามีคอร์สฟรีหรือมีเรียกว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คุณสามารถจ่ายไปเพื่อได้เรียนรู้เขาเพิ่มเติม อย่างเช่นซื้อหนังสือเขาซื้อ audiobook เนี้ยนะครับก็คือซื้อมาก่อนมาเรียนรู้เขาก่อนว่าลักษณะนิสัยเขาเป็นยังไงสไตล์การสอนเขาเป็นยังไง ความรู้ที่เขาถ่ายทอดให้คนทั่วไปเนี่ยมันเหมาะสมกับคุณไหมครับและหลังจากนั้นขั้นตอนที่2นะครับก็คือถ้าเกิดคุณมั่นใจแล้วว่าคนนี้น่าจะเป็นอาจารย์เป็นโค้ชเป็นพี่เลี้ยงคนได้ครับคุณก็ฝากตัวเขาไปเป็นลูกศิษย์เอกเขาครับนะฮะ ทีนี้พอคุณฝากตัวเขาเป็นลูกศิษย์เอกแล้วนะฮะคุณก็ต้องมีวิธีปฏิบัติเพื่อให้คุณทำตามอาจารย์ได้ด้วย ก็คือคุณไม่ควรจะถามเยอะ ไม่ควรจะเถียงอาจารย์เยอะ หรืออาจารย์ให้ทำนู่นทำนี่ คุณก็ทำหน้าตาไม่พอใจไม่อยากทำซึ่งถ้าเกิดคุณไม่ปฏิบัติตามอาจารย์แบบนี้จะทำให้คุณไปได้ช้าขึ้นครับ และข้อที่3ครับเป็นสิ่งที่คุณควรจะปฏิบัติ ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะจนถึงต่อเนื่องเลย ถึงแม้ว่าอนาคตเขาจะไม่ได้เป็นอาจารย์คุณแล้วก็ตาม เพราะว่าอนาคตเนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนอาจารย์ได้ด้วยนะฮะตามระดับเลเวลของคุณ ก็คือคุณต้องให้ความเคารพกับอาจารย์ของคุณครับ คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนครับมีการให้ความเคารพครูบาอาจารย์อย่างต่อเนื่องครับ ซึ่งการเคารพเนี่ยในวัฒนธรรมเราก็ทำได้ง่ายๆครับ ในช่วงเทศกาลในช่วงวันเกิดท่าน คุณก็ซื้อของไปให้ความเคารพท่าน ให้ความเคารพนบนอบท่านนะฮะอันนี้ก็ถือเป็นการแสดงความเคารพต่ออาจารย์แล้วครับ ผมอยากให้คุณจำหลักการข้อนี้ไว้ให้ดีๆ เพราะว่าทุกๆคนเนี่ยย่อมมีอาจารย์เสมอที่จะช่วยพาเขาไปสู่ความสำเร็จ ผมเองก็มีโค้ชมีอาจารย์ อาจารย์ของผมเองก็มีอาจารย์ของเขานะครับ ซึ่งแต่ละคนมีโค้ชหรืออาจารย์ที่จะช่วยทำให้พวกเราประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ตอบผมมาหน่อยครับ ถ้าเกิดวันนี้คุณอยู่ในเส้นทางการขาย เส้นทางนักธุรกิจในการทำงานเนี่ยนะฮะ คุณมีโค้ชมีอาจารย์หรือยังครับ ตอบผมมาในคอมเมนต์หน่อยครับหากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆ ความรู้แบบนี้นะครับ คุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายนะครับ และทุกวันเวลา 7 โมงเช้าเราจะมีคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงคุณครับ